อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็คือดิฉันนะคะซาลิมะมูฮัมหมัดเนี่ย มีกระแสต่อต้านมาหลายๆเรื่องในใน เฟซบุ๊กนะคะแต่ว่าต่อต้านนี่คือไม่ได้ต่อต้านเขียนที่กระทู้ตรงๆแต่ต่อต้านมาในข้อความ ส่งรูปนั้นรูปนี้มานะคะสำหรับวันนี้ก็จะขอฝากถึงวะฮาบี ทั้งหลายนะคะ ว่าดิฉันชื่อซาลิมะมูฮัมหมัดมีตัวตนจริงๆ ดิฉันเป็นซุนีไม่ได้เป็นชีอะนะคะแล้วก็เป็นผู้หญิงด้วยไม่ได้เป็นผู้ชายดิฉันทำงานคนเดียวไม่ได้เป็นลูกไล่ใครใน เฟซบุ๊ก นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนก็แล้วแต่ที่เป็นสายซุนี หรือว่าจะเป็นกลุ่มไหนที่ต่อต้านวะฮาบีเนี่ย ดิฉันเข้าไปด้วยตัวของดิฉันเองและพี่สาวของดิฉันนะคะเพราะว่าเรามีความหลังกับวะฮาบีอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นดิฉันไม่ได้ทำงานให้ใคร นะคะดิฉันมีธุรกิจส่วนตัวเป็นของตัวเอง นะคะ แล้วก็ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่วะฮาบีหรือสลัฟน้อยๆเนี่ย เถียงกันที่กระทู้ไม่จบและพยายามเข้ามาในเฟซดิฉันเพื่อที่จะส่องหาข้อมูลหลักฐานเพื่อที่จะมาดูจุดอ่อนจุดด้อยเนี่ยให้เลิกซะถ้าคุณยังเป็นมุสลิมอยู่ คุณถ้าคุณเข้ามาในเฟซสามารถที่จะเข้ามาศึกษาข้อมูลหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ดิฉันเนี่ยเอามาจากเว็บไซต์หรือว่าหนังสือได้แต่ถ้าจะเข้ามาเพื่อที่มาจุ๊บเอารูปภาพนู้นรูปภาพนี้ออกไปแล้วก็เอาไปประจานโพสต์นั้นโพสต์นี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ทุเรศมากและมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อชีวิตดิฉันนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาสมัยก่อนก็ให้มันแล้วไปปัจจุบันดิฉันเป็นคนที่เตาบัตตนใหม่ ดิฉันอยู่ตรงจุดนี้อัลลอฮฺซุบฮาตะอาลาทรงทราบนะคะว่าสิ่งที่ฉันทำเพื่ออะไร สิ่งที่ฉันถกเถียงกับพวกคุณเป็นหลักวิชาการที่เกิดขึ้นจริงๆและมีหลักฐานจริงๆถ้าพวกคุณสู้ดิฉันไม่ได้ในเรื่องของฝีปากและการพิมพ์นะคุณก็ไปหาหลักการมาขัดแย้งแล้วก็ เอามาหักล้างอย่ามาเล่นวิธีสกปรกซกมกแบบนี้นะคะมันทุเรศ มันบ่งบอกได้เลยว่าพวกคุณไม่ได้เรียนศาสนามา แค่จุ๊บเอาจากเว็บไซต์แล้วก็เอามาใส่ไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากถึงวะฮาบี หรือว่าซาลาฟีนะคะ ที่ชอบเรียกตัวเองว่าชาวสลัฟ ไปทบทวนอะกีดะห์ตัวเองใหม่ก่อนนะคะแล้วค่อยเข้ามา ที่จะดูว่าคนอื่นเขาเป็นยังไงนะคะ ก็ขอให้อัลเลาะห์ทรงโปรดเปิดหนทางแล้วก็เปิดตาของพวกท่านทั้งหลายนะคะ ก่อนที่พวกท่านเนี่ยจะหลงไปมากกว่านี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์